กูฝั่งกูซ้ายซ้ายซ้ายยอกิงเลยน่ะขึ้นมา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 เกมหมดอยู่เข้าแล้วบอกนหน่อยเข้าบุกเขาบุกลางบนกูขึ้นบนมาขึ้นบนมาดิตาบ้านให้หนึ่ตั้งนี้ตั้งนี้นี่ตาบ้านไม่มีกิวเกมช้าช้าช้าเดี๋ยดันเดี๋ดันก่อนเดี๋ยดันก่อนกดอยู่กดอยู่ก่อนนี้ก้อนหลอดกูตึงเทียอะไรก้อนหลอขึ้นขึ้นขวามาขึ้นขวาตัช้าเฮ้ยตาบ้านไม่มีขึ้นมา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 ช้านะ

ไเลไเลยวามาขวามาเนินเนนเนนเนนนน้นอนน้กูตั้ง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 มูตังกูตั้งกูตั้นกูตั้งกูั้งกูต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 ั้งกไตั้งกูตั้งกูตั้งกูตั้ง้กกูกู้ตั้งก้กูกก เล้วสบนเกมยกแรกแลวสายอยู่เยเลยนียงยงใหงงขวาสายมาสายบูมันจะมาทำไรอรอรอตั้งเสาูเสา่อนไมไม่กวจะสอตัเองเนียรอรอรอ

อย่างนี้ดุมบั้นอยู่นที่อยู่นะต้องไปอยู่ดิจูดอยูต่ยงตั้งไม่ได้ัไได้ปัหึสองสามขึ้นมายิงตั้งไม่ได้นะมันยังตั้งไม่ได้นะมไม่ตายวัดเด็ดตงไี้าด็เ็ยิงยิยิยิงปไหนฝาไปรฝ่ไหกวามากวากขเดปขอกกน่อยมาไปไปาไปมาไปไปดไปไปไปาไปดไปดไปมดไปไปไปดไปมไปมไปมดไปาไปมไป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 

น้าวาไปเยอะนะไปยิงขาชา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 เห็นพี่ชายคนไหนจตะกอนในกล่ก่อนตะกอนใก่อนกอน่ม่อนคนึงไอ้ใ้กนะไอ้จีสายบนไอ้ีสายบนเพื่อนมาเติมมาติมมังเคียนตะกอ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 นะกอนะกอนตะกอนตะกอนตขวอนกอนตขกานตอนตะนะน

ตั้งวับังวับตั้งวับัวาบไม่ถึงไม่ถึงมึงขึ้นมาดิแหลกนะแหลกตั้งเลยตั้งเลยดจูวนล่างหน่อยวนล่างหน่อยไม่ยอมยิงไอ้สัตว์วนล่างได้ปะวนล่างได้ปะวนล่างวนล่างเคยมาเคยมาไี้ยีไอ้ยวไอไอ้ยวไอหัีไอ้ยีไอ้ยีไอ้ัีไอ้ยไยีไอ้ยีได้ยวไ้ยไอไไอ้ยไอ้ยไอ้ยีไ้ยไ้ยไ้ยไไอไ้วไ

ยิงไปยิงไปคคนอยู่นะคนะยิง่นน่งนินิยิงขวายิงขวาอยิงขวาเี้ยไปไขวาแม่แมช่วยเราเนยน่ะมึงยิงบอลหมดกนเยยิงบอลหมดก่อนเนี้ยบอลยิงบอลยิงบอหมดก่อนเน้ยิงบอลยิงบอลอยู่ขวานมันเหตุผลอเหลอะบ้าเหตุผลอะบ้าบอลยิงอยู่ยิงอยยิงาเนียวบอลบอลยิงบอลบอลยิงขวาบอลบอลยขวาบอลบอลยิงวบอบอลยิขวาบอลบอยิงขวาบอลบอยิงขวาบอลบอลยิงขบอลบอลยิงาบอลบอลยิงขวาบอลบอล

พิจาร์พิจาร์คือสามโอ้ยดงโอ้ยเดนนี่ตะกอนไหนี่ตะกอนไหมตกอนบนตะกอนนตะกกอนนตะกรนนตะกรอนนตะกรอนนตะกอนนตะอนตกอนนตกอนนตกอนนตะกอนนตกอนอนกอนนตะกอนนตะกอนนตะกอนบนตะกอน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 นตกอนนตะกอนนตะกอนนตะกอนตะกอนนตะกอนนตะกอนนะกอนนตะกอนนตะกอนนตกอนนตะกนนตกอนนตะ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 กอนนตอนนตะกอนนตะกอน มันยังไม่อยู่มานยังไม่อตามมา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 มมมมมาเตามมาเตามมาเตามมา่เติมมาเตามได้าเตามเติมเตามเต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 มาตามเตมเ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 ตามเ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 ตามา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 ตาม รอๆๆส่บาเม่ไปที่นี่ไปอ่ะรอตรงนี้ตรงนี้มีรเสาเนี้อยู่มึงถ่ายเนี้ยชิดล่างชิดล่างชิดล่างฮะหลัวถ่าแล้วเฮ้ยมาแล้วกเล่นล่างคืล่างคเอล่างเือล่างตกรเล่หน่อยแล้วยิงแล้วยิงแล้วงแล้วยิงแล้วยิงแลยิงล้วยิงแลยิงแงล้วยเล้วยิงแยิเล้วยิงแล้วยิอลเวยิเแาเาล้วเลเยลวยิงแล้วยิงเล้วยง้ิงแล่วยิงเลาเิมแายงิยงิยาเิาเิิยง้ิยง้

ก็แบบว่ากลงไม่ได้ไปต้องอดูแลวว่าสองไม่ดมาถมมามมาถมซ้ายมาถมซ้ายมา

มึงจะ่าขวา้าแต่ว่าขวามากมึงตว่าสายก็ได้สาลมากมาวาสายวาสายาเลยสกอรลาสกอล่าาล่าาล่ามึงมึงรน้ามึงรอนาทนามันใจดาเมจมึงไม่ได้ใจดาเมจเลยไขวไขวมันใจเพื่อเลยมันใจเพื่อเลยไหวไหวมึงดูนะมึงเห็นกอรหมดสีน่านว่าชาโดอ่ะสกอรสกอร์กอร์สกอร์กออก ยิงน่อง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 ยิน่องยิน่องยิงน่องยิงนอยิน่องยิงน่องยิงน่องยิงน่ะงยิงน่อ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 ดยินองยิงน่ไงยโงน่องยิงน่อยิดน่องยนอยิงน่อยิน่ไงยินองยิงน่องยิน่องยิงน่องยิงน่

รอทไมตัวนม่อดนายาอ้อฟแบ็กออกไหมออกิแนันรอก่อนรอก่อนแหลกนะแหลกนะรอก่อนรอแบ็กรอกก่อนปะสี่คิวปูต้องลงล่างใช่ใชูต้องลงล่างอีกนิดนึงูไม่ไม่ได้ออกยนะไอ้ปูปันแล้วบูปันลงมาแล้วออกมาออกมาน้ารออกมาหน้าูยิงเซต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 ไม่ยิงระยะิงเห็นเห็นเห็นก่อนเฮัดก่อนไล่าอย่อย่าอย่าอย่าอย่อย่าย่าอยาย่าอยายะาอยายะาอาย่ออยา่อยยาอายา่อนกดาา่่อาา นี่ไงไอ้กูหัวฟ้าแสดงหญิงหัวฟ้าปายูกดกลางโซนกับกลางโซนกดกลางโซนขึ้นเาบาได้รอเว้ยถ้สดกูปายูยังคนอยู่ขอจบ้องนี่ยัคนอยู่ขอจับล้องแงยิงไปยงไปยาไปย้ายไปย้ายไปย้ายไ่ย้ายไปย้ายไปยายไปยาย้ยไปย้ยไปย้ายไคย้ายา้ายหย้ยไป้ายไปายไยยไป้ายาย้ยไป้าย้ายไป่อยไปย้ยย้ายยไ้ยไ้ันิติดยายยยยยไปยไปยาไปายยไ้น้ยยายไย้ก่อนเราไม่อยู่นะ

คนนี้คนคนนี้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 คนน้คนนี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 ้คนนคนนี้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 คนนคนนี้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 คนน้คนนี้คนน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 ี้คนน้คนนี้คนนี้คนนคนนี้คนนคนนี้คนน้คนนี้คนน้คนนี้คนนี้คนน้คนนี้คนน้คนนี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 คนนี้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 คนนีนคนนด้คนนี้คนนคนนีคนนีคนนี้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 คนนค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 นน

ตบตัวหน่อยตบตัวหน่อยับตัวหนบตัวไหนโบไหนับตัวหน่อยับตัวหน่อยับตัวหน่อยอะดงอะแลกแลกูอยิงเลยเนี่ยาตูแหลตัวหน่อยไตัวหน่อยอยู่นะยิงอยู่ได้บอลตั้หกหาตัวดจาะตัวดไป